สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ มีอะไรมั่งครับ
มีชูชิ
ซูชิ
แล้วก็
นะครับ แล้วก็ปลาแซลมอนแล้วก็ปูอัด
ปลาแซลมอน ปูอัด แล้วก็ผัก มีน้ำจิ้ม
สลัดนะครับ น้ำจิ้มอะไรมั่งน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
แล้วก็น้ำจิ้มซอสญี่ปุ่นกับวาซาบิ
แล้วก็ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือกินเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
ใครเป็นคนเริ่มก่อนอะ ใครจะเริ่มก่อน ให้พ่อดีกว่าเนาะ
ก็ได้ครับ
นี่นะ อันนี้นะครับ นี่นะ เนื้อปลาแซลมอนนะครับ เนี่ยเนื้อปลาแซลมอนนะ เนี่ย
สด
แร่สดๆนะครับ เนี่ย ดูน้ำจิ้มเรานะครับ น้ำจิ้มเรา อันนี้จะเป็นซอสญี่ปุ่น แล้วก็ใส่ไอวาซาบิลงไปด้วยนะครับ นะ อันนี้เราลองจิ้มก่อนนะครับ ปุ๊บ จิ้มนิดนึง วาซาบิใส่ไม่เยอะนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ มันก็จะ ดับกลิ่นคาวนิดนึงนะครับ ดูนะครับ น่ากิน นะครับ อร่อยมากครับละมุนลิ้นนะครับ เนื้อปลา
และปู
นุ่มมากครับ เดี๋ยวหนูสองคนลองชิมดูลูก
นี่ครับ เนื้อปลาแซลมอน
เอาไหม
ไหน
จิ้มน้ำจิ้มดีกว่า
อันนี้จิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
พี่ภูรีไปอยู่ข้างหลังพ่อไหม เพื่อนจะได้มองเห็นพี่ภูรีไปอยู่ข้างหลังพ่อครับ
บิงลองดู อุ้ย
พิงกินได้เหรอพิง
จิ้มหน่อยจิ้มนิดนึงจิ้มนี้ก่อนดิ
หวาย
มันต้องมีนี่มันจะได้ไม่คาวลูกจิ้มนิดนึง โอเค กินได้เหรอ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยนะ หรอไหนก็ลองชิมอีกดิเอ้าหลุดมือละไหนลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดิครับ เดี๋ยวขอลองน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อันนี้ก็เป็นวาซาบิเอ้ยพูดผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับ ลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับ นี่นะครับ ซีฟู้ดนะครับ ดูว่าจะอร่อยเหมือน น้ำจิ้มไอ้ ที่มีวาซาบิไหมครับ ดูนะ รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ ก็อร่อยครับ หนูเป็นไงบ้างอ่ะภูริลองชิมดิ
นี้ดีกว่า
เอาพี่ผิงไปไหนอ่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหม อร่อยเหรอ เอาเดี๋ยวพ่อลองชิมนี่ดู ซูชิดูนะครับซูชิ ซูชินะครับ เนี่ย จิ้มนะครับซูชิปุ๊บ จิ้มซูชินะครับนี่ซูชินะ จะกินแล้วนะ อร่อยครับ อร่อยมาก เยี่ยม วันนี้ก็อากาศดีนะครับ
กินเลย
ช่วงเย็นนะครับ อากาศดี เอ้า เปิดมือเลยเหรอ ใช้มือเลยเหรอ <laughs>
ใส่คำเดียว
ครับจิ้มไปให้ตากินหน่อยค่ะพิง
โอเคค่ะ
ค่ะจิ้มใส่น้ำจิ้มสีเขียวให้ตากินหน่อยไป
นี่นะ นี่นะครับ
พี่ภูกินเลยครับกินเลยพี่ภูกินเลย
ตามด้วยผักนะครับ
ครับ
น้ำสลัดนะครับ
พี่ภูกินได้ไหมอ่ะ
นั่นเลย น่าอร่อยมาก
วาซาบิครับ
ใส่วาซาบิด้วยค่ะ
สุดยอดจริง
ยอดน่ากินมาก
ถึงเอาไปให้ตา
จิ้ม
พี่ภูนั่งลงอีกหน่อยครับ
ครับ
เป็นไงพี่ภูอร่อยไหมครับ
อร่อยครับเข้มข้น
เผ็ดไหมมันเผ็ดไหม
เผ็ดอยู่ครับ
นิดนึงเหรอแต่กินได้เนาะ
ครับ ครับ
อร่อยครับเนื้อปลาแซลมอนมันสดนะครับ นุ่มละมุนลิ้นดีนะครับ เนี่ยก็จะกิน นี่นะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ย ละมุนลิ้นแบบ จิ้มโดนวาซาบิเยอะ <laughs> ฉุนครับ
อันนี้ปูอัด จิ้มดู
เป็นไงพี่ภู
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ มันก็น่าอร่อยเหมือนกัน
ลองดูปูอัดปูอัดนะครับ เนี่ยปูอัดนะครับดูนะ
หวานเลย
เนี่ยปูอัดนะ น้ำจิ้มนะครับซีฟู้ด เนี่ยปูอัดนะ ลองดูนี่นะ
กระดุม
อร่อยครับ น้ำจิ้มเขาอร่อยร้านนี้
กินอันนี้นะ
กินสิครับ
ขอลองชิมอันนี้ดูก่อน
กินเลย กินเลย อร่อยมากครับอยากให้ทุกคนมาลองชิมนะครับ
ปิกินอะไรคะ
อร่อยจริง
ค่ะ
พี่ผิงกินอีกไหมลูก ไหวไหมหนู
อันนี้จิ้มตัวนี้บ้าง
วาซาบินิดนึงนะลูกมันจะได้ไม่ฉุนมันจะได้ไม่คาว
พี่ภูนั่งลงอีกครับนั่ง ลงเท่าพ่อครับเดี๋ยว
นิดนึงเนี่ยดูนะครับ
ก็น้ำออก
จิ้มจมูกนิดนึงจิ้มนิดนึงไม่ต้องจิ้มเยอะ เนี่ย นี่นะครับนี่นะ
เดี๋ยวก็อร่อย
ฟินครับ ละมุนลิ้นอร่อยจริงครับ
ละมุนลิ้น
ต้องลองครับต้องลองนะ บอกเลย
กินกับน้ำ
อันนี้กุ้งแค่200
ว่าอร่อย
บาทเองเนี่ย
นี่200เหรอ
ได้นะ
ครับ
อร่อยเนาะ ซื้อที่ไหนครับ
ตลาด
ตลาดที่ไหนครับ
ที่ไหนคะลูกที่คำเขื่อนแก้วครับ
คำกับแก้วครับ
กำมือแก้วนะครับ เขาขายเป็นชุดเหรอครับหรือไง
เขาขายเป็นชุดค่ะ
อร่อยนะ คุณลี่ลองชิม ตาบุลี่ว่าง
แซลมอนยังเหม็นอยู่
พิงเอาไปให้ตากินด้วยไป
เอาให้แล้วค่ะ
อันนั้นนะคะ ซูชิอ่ะ
อันนี้เหรอคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่ภูกินน้ำจิ้มซีฟู้ด
นะอ๋อนี่
อื
อร่อย
อร่อย
ม
พี่ภู
มาก
พร้อมกันเป๊ะ
ตามพ่อนะอันนี้นะครับนี่ใส่ผัก อุ้ยผัก นี่ผสมผักด้วย น้ำจิ้มนะครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อุ้ย
นี่นะ
อุ้ย
นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยอุ้ย
ปลาหย่อนลงไปนะครับ
อุ้ยอุ้ย
นี่ปลาแซลมอนนะครับไม่ใช่กุ้งนะครับ
พูด
อันนี้
โอ้ย
ช็อตเหรอ
นี่นะครับชิมแล้วนะ รสชาติดีมากครับ อยากให้ลองมาชิม
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว
ละมุนลิ้นอ่ะ พี่ภูเป็นไงกินได้ไหมเผ็ดไหมลูก
ได้ครับ
กินผักบ้างดิ ไหนว่ากินผักเหรอนี่กินผักเลย
นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน
ไหน
<laughs> ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
กินของดิบได้เลยเหรอ
ได้ครับ
ไม่จิ้มเหรอ ครับ ไหนกินแบบฟินๆให้ดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อย แบบฟิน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 ๆเลยนะครับแบบละมุนลิ้นฟินฟิน
โอ้
อร่อย
ขอผักนี้
สลัดกลิ่นฉุนเหมือนกับวาซาบิเลย
น้องใจมาไปถึงให้ตา
ลองชิมนี่ดิ ชิมอันนี้ ซูชิ นี่เลย ปลาหมึกนะครับหน้าปลาหมึกนะ จิ้มนะอันหน้าปลาหมึกนะครับ น้ำจิ้มนะ น่ากินนะครับ นี่นะครับ ลองดู ปลาหมึกเขานุ่มอะครับปลาหมึกอะเราเคี้ยวแบบกรุบกรอบข้างในครับมันจะกรุบกรุบนิดนึงอร่อยครับ พี่ภูเหมือนกันเหรอ
ครับ
เป็นไง
อร่อยครับ แบบ
จะไปนั่งกินตรงนั้นก็ได้ เนี่ยไปนั่งกินแถวตรงนี้มันเย็นนะ
ปูอัดปูอัด ปูอัดนะครับ น้ำจิ้มปูอัด ปุ๊บ
ฮัลโหล
อร่อยมาก ต้องลองครับต้องลอง เนี่ย ปูอัดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันมากนะครับเนี่ย นี่นะ จะหยุดได้ไหมเนี่ย ของไม่หมดจะหยุดกินหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว รสอะไรอ่ะ
อร่อยมาก เยี่ยม
ไข่เหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
นั่งลงหน่อยค่ะคุณผิง
ไข่หนู
เจ้าเหรอ
นั่งลงก่อนแม่พิง
ซูชิหนูเหรอ
ไหนชูชิ
กูกินซูชิเลย
น้องเอาก่อนเลยครับ
โอ้ผิงหยิบงั้นเลยเหรอใช้มือเลยเหรอ
ไม่กินนี่ด้วยเหรอ
หนังครึ่ง
อันนี้ไข่กุ้งเหรอลองไข่กุ้งเลย
ไม่เอาเลย
ไม่พี่เอาไข่เหลือง
ไม่เอาอ่ะ
ดูนี่ครับ
มันชอบไข่ขาว
นี่ไข่กุ้งใช่ไหม เนี่ย
มัน
กุ้งสีชมพูนะครับ
จิ้มวาซาบิ
จิ้มวาซาบิเยอะๆหน่อยนะครับชอบวาซาบินะครับ เนี่ย น่ากินครับ
อันนี้กุ้งเผ็ด เหรอ กุ้งเผ็ด เฮ้ยกินสาหร่ายอร่อยมากๆเดี๋ยวชิมให้ดูนะ
อร่อยมากครับ มันจะกรุบกรุบกรุบข้างในครับเดี๋ยวมันกรุบกรุบข้างใน อร่อย
นี่ก็คือ
หมดแล้วเนาะ
เอาพอแล้วใช่ไหม โอ้ได้ พอแล้วเนาะ ขอบคุณครับก่อน มาถึงออกมาก่อน
เดี๋ยวครั้งหน้ามากินให้ดูใหม่เนาะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมากินให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยววันหลังดูใหม่วันนี้เราขอลาก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีคร
ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ